จะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อชาวเน็ตเนี่ยถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะบอกว่าไปออกรายการเนี่ยจ้างไปออกเหรอหรือยังไงเขาไม่จ้างแต่ตัวเองเนี่ยอยากไปออกนะคะครั้งนี้เนี่ยจ่ายตังค์ให้เขาเหรออะไรยังไงก็ว่าไปเนาะบอกเลยนะคะทางบอสบิ๊กเนี่ยรีบตอบกลับเลยทันทีนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นไวรัลมากๆนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะเมื่อบอสบิ๊กเนี่ยไลฟ์สดเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วมีชาวเน็ตเนี่ยพิมพ์เข้าไปถามค่ะบอกว่าบอสบิ๊กจ่ายเงินออกรายการจริงหรอ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วแต่อย่างใดนะคะหรือว่าเขาจ้างไปออกรายการค่ะงานนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าบอสบิ๊กเนี่ยพูดแบบฉ่ำๆเลยทีเดียวค่ะบอกเลยว่าเข้าใจเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
คนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ มีแสงพอ มีเรตติ้งพอ ใครจะเอาเงินไปจ้างออกรายการ จ้างออกให้ยัง เวลาเจ้าของงานจ้างจนเหนื่อย จ้างเขาก็บ่เอา มีคำว่าจ้างเขาก็ไม่เอาก็มีนะ ประเภทที่ว่าไปจ้างตัวเองออกแต่รายการไม่รับก็มีนะเพราะกลัวดราม่า ไปแล้วเขามีคนด่า ลบไลฟ์สดออก สมหนา ผักยังผักต่ำ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคำตอบจากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะบอกว่าเฮ้ยใครมันจะจ่ายตังไปออกรายการนะคะไม่มีใครทำหรอกหรือบางคนอาจจะมีจริงๆก็ได้แล้วเขาไม่อยากรับก็มีนะคะบอสบิ๊กบอกแบบนี้เนาะคุณผู้ชมบอกว่าบางคนเนี่ยจ่ายตังค์ให้เขาอยากไปออกรายการเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไปออกก็ยังมีเลยแต่สำหรับเขาแล้วนะคะมีแสงมีกระแสมาอยู่ตลอดนะคะจำเป็นต้องจ่ายไปออกรายการด้วยหรอไม่จำเป็นเลยนะคะบอกว่าสำหรับฉันเนี่ยมันมีกระแสตลอดอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องไปออกตังค์นิดๆหน่อยๆเนี่ยเพื่อที่จะไปออกรายการให้มีกระแสมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือความหมายเนี่ยประมาณว่า คือบอสบิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนสาธารณะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีกระแสอยู่แล้วอย่างวงค่ายเพลงนะคะหรือแม้แต่กระทั่งธุรกิจต่างๆเนาะที่ทางบอสบิ๊กทำเนี่ยคือเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมทำให้หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วไม่จำเป็นนะคะที่ต้องไปแบบเฮ้ยจ่ายตังค์เพื่อไปออกรายการอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นเลยจริงๆนะคะงานนี้นะคะแฟนคลับชาวเน็ตหลายๆคนได้ยินคำตอบแบบนี้ก็คงแบบอ๋อแบบนี้นี่เองเหรอบอสบิ๊กไม่ใช่อย่างที่เขาลือกันจริงไหมคะ ก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าทางบอสบิ๊กก็ได้ไปออกรายการแฉเนาะใน2วันที่ผ่านมานี้นะคะก็มีไปสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็มีไปออกของไอ้ อีสานนครศรีด้วยนะคะบอสบิ๊กก็ไปด้วยเนาะก็ไปออกรายการร่วมกันเนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนรายการแฉเนี่ยบอสบิ๊กก็จะไปคุยเรื่องธุรกิจซะมากกว่าเพราะเป็นธุรกิจที่ขอนแก่นก็คือบาร์โฮสเนี่ยมันเป็นมายังไงทำไมถึงเปิดบาร์โฮสเพราะอะไรตัวเองชอบหรอหรือยังไงอะไรก็ว่ากันไปเนาะถ้าใครอยากไปฟังนะคะต้องไปฟังย้อนหลังเนาะรายการแฉที่บอสบิ๊กไปออกล่าสุดนี้นะคะไปเปิดฟังได้เลยนะคะ search ในแอปแดงเนาะคุณผู้ชมเนาะก็จะเห็นขึ้นมาเลยนะคะถ้าใครอยากรู้ว่ามีการถามเกี่ยวกับอะไรบ้างบอสบิ๊กตอบอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะบอกเลยว่าไปฟังแล้วรู้ทุกจุดเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็คือเหตุผลที่บอสบิ๊กได้ตอบมานะคะสำหรับคำถามจากชาวเน็ตบอกว่าจ่ายตังไปออกรายการจริงหรือเปล่าก็ตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะคนมีกระแสอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปจ่ายนะคะอันนี้คือสิ่งที่บอสบิ๊กตอบเนาะ นี่นะคะบางคนเขาก็ยังแบบโอ๊ยมาคอมเมนต์บางคนเขาคอมเมนต์เยอะมากๆจริงๆนะคะบอกว่าไม่ได้จ้างก็คือไม่ได้จ้างก็เหมือนแพรวพราวนั่นแหละไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ก็หาว่าเขาจ้างไปออกรายการนะคะก็เอาหลักฐานมาโชว์แล้วบอกว่าเขาไม่ได้จ้างไอ้พูดน่ะคือทำหน้าตาว่าตัวเองว่าแพรวพราวจ้างออกรายการโอ๊ยบิ๊กเอ้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่โดนว่าไม่แตกต่างกันหรอก โดนเปรียบเทียบแล้วหนึ่งนะคะงานนี้แฟนคลับต่างก็โยงไปหากันอยู่แล้วนะคะเพราะก่อนหน้านี้นะคะทางแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันเขาก็ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์เหมือนกันก็เหมือนกันเลยค่ะบอกว่าเนี่ยเอาตังไปจ้างออกรายการอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคำถามเดียวกันเลยนะคะบอกว่า ไปจ้างตัวเองเนี่ยไปออกรายการหรือเปล่าเขาไม่ได้มาจ้างตัวเองแต่ตัวเองเนี่ยอยากไปออกอะไรแบบนี้นะคะทางแพรวซันเนี่ยเขาก็เจอเหมือนกันงานนี้นะคะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็เจอคำถามเดียวกันเลยนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่แพรวเขาก็มาพูดเหมือนกันใครมันจะไปมีเวลาว่างขนาดนั้นจริงไหมคะที่จะแบบเอาเวลาส่วนตัวหรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยมีคิวงานอยู่แล้วเนี่ยต้องเสียสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อไปออกรายการหรออะไรแบบนี้เนาะทางแม่แพรวเขาก็ไม่ทำอยู่แล้วนะคะเช่นเดียวกันกับทางบอบบี้เขาไม่ทำเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีกระแสอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าแฟนคลับชาวเน็ตเขาก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกันอยู่แล้วเพราะมันเป็นคำถามเดียวกันหมดเลยตรงกันทุกจุดเลยนะคะคุณผู้ชมจริงไหมเอ่ยถ้าใครติดตามข่าวสารจะเห็นเลยว่ามันเป็นคำถามเดียวกันแต่ไม่ใช่รายการเดียวกันแค่นั้นเองค่ะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามชมกันเอาเองแล้วกันเนาะสำหรับรายการที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวไปอัปเดตคิวงานแล้วก็งานต่างๆดีกว่าค่ะคุณผู้ชมตอนนี้พามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเตรียมตัวสำหรับ EP ที่ 51 ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะคุณผู้ชมก็คือสีกาหงเนาะในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะสามารถ ซื้อบัตรจับจองนะคะเตรียมพร้อมได้เลยในวันที่ 28 นี้เนาะรับชมพร้อมกันนะคะผ่านทางกลุ่มปิดนะคะคุณผู้ชมคะสีกาหงจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะจะมีศิลปินรับเชิญเป็นดาราท่านไหนศิลปินท่านไหนรอชมรอติดตามค่ะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเพราะถ้าไม่ดีจริงไม่ปังจริงนะคะไม่เดินทางมาถึง EP ที่ 51 เนาะคุณผู้ชมเนาะก็ถือว่าปังมากๆเลยนะคะเราก็ไม่คิดว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยจะเดินทางมาไกลขนาดนี้จริงไหมคะเพราะว่าเราเห็นช่วงแรกๆเนี่ยเฮ้ยมันมีสะดุดติดขัดเยอะแยะมากมายเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเนาะแต่ตอนนี้เอ้ยมันปังไปหน้าจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น EP ไหนคือกระแสดีมากนะคะแล้วก็ได้รางวัลน้ำใจเยอะทุกคนเลยนะคะศิลปินแต่ละท่านที่มาออกรายการด้วยนะคะมาออกด้วยแต่ละ EP อย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ปังก็ดังกันหมดเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วไม่มี EP ไหนที่แบบ ไม่มียอดซื้อบัตรเยอะอย่างเงี้ยค่ะคือทุกรอบเนี่ยซื้อบัตรเต็มทุกรอบนะคะแล้วก็มีคนชมเยอะมากๆถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือกระแสความฮิตความปังของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอันนี้ต้องยอมรับเลยจริงๆนะคะเดินทางมาถึงปีที่2แล้วสุดยอดมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มอัปเดตเนาะสำหรับคฤหาสน์น้องโตเกียวน้องนาริตะแล้วนะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มเป็นหลังเป็นคฤหาสน์สวยๆแล้วเดี๋ยวรอต่อเติมอีกนิดนึงก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเด็กๆก็ได้มาอยู่ขอนแก่นกับพ่อแล้วนะคะแต่ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าโตเกียวมิวสิกปีนี้นะคะเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเพราะได้ศิลปินรุ่นใหญ่เนาะอย่างแม่ดอกรักเนี่ยมาร่วมเดินสายด้วยนั่นเองนะคะตั้งแต่ยังไม่เปิดรับงานหรือตั้งแต่มีกระแสเข้ามาว่าแม่ดอกรักเนี่ยมาอยู่กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วนะแล้วยังไม่ได้ออกคอนเสิร์ตสักงานเลยเนี่ยคือโทรมาจองงานจนสายไหม้เลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าฤดูกาลต่อไปเนี่ยปังแน่ๆค่ะเพราะว่าได้ศิลปินรุ่นใหญ่อย่างคุณแม่เนี่ยเขามาร่วมเดินสายด้วยจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่ในตำนานจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะแต่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเขาก็ดังก็ปังอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทางบอสบิ๊กเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงไปในทิศทางไหนอะไรยังไงจะโชว์อลังการขนาดไหนก็ต้องรอติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะคะรอดูผลงานกันได้เลยเนาะสำหรับ ศิลปินท่านนี้นะคะหรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาจะบริหารออกมาได้น่าสนใจขนาดไหนนั่นเองค่ะกลายเป็นวงน้องใหม่ที่น่าจับตามองมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยละกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ